สวัสดีค่ะคุณพี่หวิน
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าฝันดีลองเล่าให้หนูฟังนี้
น้องที่ทำงานฝันว่าพี่หวินคลอดลูกที่บ้าน
บ้านใคร
พี่หวินอยู่เนี่ย
อ๋อจ้ะ
บ้านเลขที่37 หมู่ 1ยืนคลอด
ไว้
ได้ฝาแฝดผู้หญิง
เขาฝันเห็นพี่หวินอยู่ที่บ้านแล้วเขาเห็นท้องพี่หวินไหม
ค่ะเห็นค่ะเห็นว่ายืนก็เอา อันย่าเขาเรียกเราว่าย่าว่าเอ้า คลอดได้ไง มีลูกได้ไงอายุจะ60 ปีแล้ว ทำไมย่าคลอดลูกแล้วจะเลี้ยงยังไงนั่นเขาว่า
จ้ะ
เอาเล่าให้ฟังที่สำนักงานเราก็ขำอยู่ว่าเอ้ยจะโชคดีอะไรหรือเปล่าว่าวันนี้
แล้วพี่หวินเกิดวันที่เท่าไหร่นะลืมไปแล้ว
เกิดวันที่5 มกราคม 1963 ก็ 2506
อายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ59จะเข้า60แล้วนะ
จ้ะบ้านเลขที่อะไรนะ
37 หมู่ 1ค่ะ
37 หมู่ 1ฝันแค่นั้นเหรอ แล้ว
เขาก็ฝันแค่นั้นแหละค่ะเขาฝันว่าได้เด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารัก
ผู้หญิงหน้าตา
ได้ฝาแฝด
เป็น
บอกโอ๊ยเขาก็เหมือนจะพูดว่า จะเกษียณแล้วจะมามีลูกได้ยังไง ได้ฝาแฝดแล้วยืนคลอดด้วยเด็กก็ สมบูรณ์ดีอะไรอย่างนี้แหละเพราะว่าเขาฝัน เขา
เขาเห็น
มาเขารีบมาเล่าให้ฟังเลย
เหรอเขาเห็นท้องเราไหมเขาเห็นท้องแบบท้อง
เห็นท้องแล้วเห็นคลอดเลือดเต็มบ้านเลย
เลือดเต็มบ้านด้วย
แล้วเราก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าคลอดปกติ แล้วคือแข็งแรงแท้เขาว่า
ขอบคุณพี่หวินมากนะคะที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะความฝันของพี่หวินเป็นความฝันที่มาบอกว่าวันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันประชากรโลกนะคะ เป็นวันประชากรโลกก็เนื่องจากว่าใน ความฝันนะพี่หวินนะคะพี่หวินท้องนะคะพี่หวินท้องถึงแม้ว่าอายุจะ60คืออายุ59เนี่ยอายุจะ60นะคะแต่พี่หวินก็ยังท้องอยู่นะคะ <laughs> เป็นความฝันที่ดีมากๆเป็นความฝันที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของวันประชากรโลกนะคะเพราะว่าวันประชากรโลกเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2511 นะคะผู้นำของโลกนะคะ ผู้นำของโลกนะคะก็ประกาศร่วมกันนะคะว่าบุคคลมีสิทธิพื้นฐานในการกำหนดจำนวนบุตรและระยะเวลาที่เหมาะสมในการมีบุตรได้อย่างเสรีก็หมายความว่าถึงแม้ว่าพี่หวินเนี่ยจะอายุ59นะคะจะ60และถึงแม้ว่าจะอายุ59ถึง อีกไม่กี่เดือนก็อายุจะ60เนี่ยพี่หวินก็สามารถที่จะมีลูกได้นะคะ มีสิทธิ์นะคะมีสิทธิพื้นฐานในการที่จะกำหนดจำนวนบุตรนะคะแล้วก็กำหนดระยะเวลาในการ ที่จะมีลูกอย่างเหมาะสมได้นะคะเพราะว่าเป็น สิทธิพื้นฐานนะคะเด็ก2คนที่เป็นลูกของพี่วินตามความฝันของน้องในที่ทำงานของพี่วินเล่าให้ฟังนะคะเด็ก2คนเนี่ยก็หมายถึงเลข11นะคะสื่อถึงซ้าย1ขวา1นะคะก็คือเลข11นะคะก็คือวันประชากรโลกค่ะแล้วปกติเนี่ยถ้าคนท้องก็จะท้อง9เดือนนะคะท้อง9เดือนก็จะมีเลข0กับเลข9ตัวใดตัวหนึ่งนะคะแต่บางทีก็มาพร้อมกันเลยนะคะเลข0เลข0นะคะเลข9นะคะถ้าท้องจะมีเลข2ตัวนี้นะคะแล้วทีนี้เราในฝันเนี่ยอาจจะหมายถึงปฏิทินนะคะปฏิทินเพราะว่า พี่วินเนี่ยถึงแม้ว่าอายุจะมากนะคะก็ไม่ได้มีการคุมกำเนิดเพราะว่าเขาจะสื่อถึงเรื่องของการคุมกำเนิดด้วยนะคะแล้วปฏิทินก็รูปร่างจะคล้ายกับยาคุมนะคะ <laughs> ยาคุมจะมี21เม็ดกับยาคุมจะมี28เม็ดนะคะก็เหมือนแบบ ยาคุมเนี่ยมันก็เหมือนกับปฏิทินเลยนะคะปฏิทินก็คือ เนี่ยปฏิทินก็คือวันที่14มกราคมแล้วทีนี้ถ้าเรื่องของความรักนะคะความรักก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ วันที่14เป็นวันวาเลนไทน์นะคะเป็นวันแห่งความรักวันแห่งความรักก็จะสื่อถึงเรื่องของการมีความรักกัน มีเพศ สัมพันธ์กันมีความรักต่อกันนะคะเรื่องของเลข14นะคะแล้วเลข14เนี่ยก็ยังหมายถึงเรื่องของวันครอบครัววันที่14นะคะวันครอบครัวก็คือ14เมษายนของทุกปีเป็นวันครอบครัวแล้วก็เลข14ก็จะเกี่ยวกับทะเบียนบ้านนะคะเวลาใคร คนเกิดคนตายนะคะก็จะต้องไปที่อำเภอนะคะก็จะต้องใช้ทะเบียนบ้านทร14นะคะแล้วเลข14ก็เป็นเลขที่เกี่ยวกับทะเบียน เกี่ยวกับปฏิทินปฏิทินนะคะ ประเทศไทยก็มีการตีพิมพ์ปฏิทินครั้งแรกนะคะวันที่14มกราคม2385 2385นะคะก็เป็นการตีพิมพ์ปฏิทินครั้งแรกนะคะก็เลยทำให้มีเลขที่น่าสนใจก็คือ285 295หรือ259นะคะแล้วเขาบอกว่าเลือดเต็มเลยนะคะเลือดแดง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 นะคะไอ้แดงแดงนั้นก็อาจจะหมายถึงเลข โควิด -19 โควิด -19 เลขหวยเนี่ยอาจจะมีเลข19นะคะแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าอาจจะเป็นเลข14เอาเลข1มาไว้กับเลข4แล้วก็เอาเลข9ไปอยู่ข้างบนนะคะก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะคะอาจจะเป็น259ก็ได้หรือ295ก็ได้นะคะเป็นเลขที่น่าสนใจเพราะว่าพี่วินน่ะท้องตอนอายุ59ไงตอนท้องตอนอายุ59ก็เลยหรือว่าจะเกี่ยวกับพี่วินนะคะเลข59ก็เลย259952เป็นเลขที่น่าสนใจนะคะ แล้วเลข 26 กันยายนนะคะเป็นวันคุมกำเนิดโลกนะคะ 26 แล้วเลข 26 ก็อาจจะหมายถึงเลขที่ ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะเพราะว่าอันเนี้ยมีเลข 0 กับเลข 9 ก็หมายถึงสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 ตรงนี้นะคะเลข สำหรับคลิปนี้นะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่าดร.แต๋วก็ เล่าความฝันมาหลายรอบและก็เลขที่น่าจะได้และก็อาจจะเป็นเลข 14 285 295 259 แบบนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะก็มันก็จะมีเลขที่เลขดังๆเห็นไหม9779ถ้าเกิดใครอยากจะได้เลข9779ก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ